สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีดูรหัส Wi-Fi ที่เราเคยเข้านะครับผมย้ำว่าเคยเข้านะครับ มาเริ่มกันเลย ก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าสมมติผมดู Wi-Fi นี้นะที่ผมเข้าอยู่ กดเครื่องหมายตกใจ เนี่ยตรงนี้ครับผม รหัสผ่าน แล้วเราก็ใส่รหัสตัวเองนะครับผม สักครู่นะ พอผมกดแล้ว รหัสก็จะโผล่มานะครับผม แค่นี้เองครับผม แต่ว่าวิธีนี้อย่างที่ผมบอกไป ใช้ได้กับรหัส Wi-Fi ที่เราเคยเข้าไปแล้วนะผม ถ้าเราไม่รู้ มันก็ <laughs> ไม่มีวิธีครับผม ต้องกลับไปถามเขา ก็เฉพาะที่เราเคยเข้ามาแล้วนะผม อย่างพวกนี้ผมเคยเข้ามาหมดแล้ว เนี่ยพอผมกดตรงนี้ ก็ต้องใส่รหัสใหม่ แล้วก็สามารถดูได้หมดนะครับ ประมาณนี้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ โอเค ผมถ่ายเล่นๆเพื่อให้มันเกิน1 นาทีนะครับ